สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิก คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักในช่วงเดือนตุลาคมปี 2563 ค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะอิงที่ราศีเป็นหลักนะคะ ราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยที่บอกว่าอิงจากราศีเป็นหลักเนื่องจากว่าถ้าคุณดูคลิปของเกดมาตลอดจะทราบว่าเกดทำดวงเนี่ยก็ดวงความรักประจำเดือนนะคะจะมีทั้งอิงจากลัคนาแล้วก็อิงจากราศีค่ะสำหรับท่านที่ทราบทั้งลัคนาและราศีคุณสามารถดูได้ทั้ง2คลิปและลองนำไปประมวลผลเอาเองนะคะว่าคุณจะตรงกับอันไหนบ้างกว่ากันแต่ทีนี้ก็มีท่านที่ไม่ทราบลัคนาค่ะเนื่องจากไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่นอนก็เลยผูกดวงไม่ได้ดังนั้นก็เลยมีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหากเป็นคลิปแบบนี้นะคะสำหรับราศีโดยเฉพาะค่ะทีนี้คลิปนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่นะคะซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยค่ะว่าวิธีการอ่านเนี่ยในการใช้หลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยจะแตกต่างจากการอ่านลัคนานะเนื่องจากคุณไม่มีเวลาเกิดที่แน่นอนเราก็ผูกดวงหาลัคนาไม่ได้แต่เราก็จะมีวิธีการอ่านดวงดาวอีกแบบนึงค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยเก็บไปเรียนมาเพิ่มเติมเพราะว่าเวลามีคนทักมาขอดูดวงส่วนตัวเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้ทราบเวลาเกิดที่แน่นอนแต่ก็อยากเหลือเกินที่จะดูแบบโหราศาสตร์นะคะแล้วเกดดูแบบโหราศาสตร์ผสมไพ่นะดังนั้นก็เลยไปเรียนมาเพิ่มเติมให้เพื่อเอามาสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเกิดแต่ก็อยากจะดูแบบโหราศาสตร์ผสมไพ่ด้วยนะคะก็เดี๋ยวลองฟังกันดูแล้วกันว่ามันจะมีแนวโน้มตรงกับคุณบ้างไหมนะคะคลิปนี้เนี่ยในช่วงแรกจะเป็นการอ่านโหราศาสตร์ไทยก่อนแล้วก็ครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่อยากให้ดูไปตลอดทั้งคลิปเพราะการอ่านไพ่จะค่อนข้างละเอียดนะคะจะแบ่งสถานะของคุณชัดเจนเลยว่าคุณเป็นคนโสดสนิทหรือว่าคุณเป็นคนมีคนคุยแต่ไร้สถานะหรือว่าคุณเป็นคนที่มีคนรักแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรแต่ถ้าคุณไม่ทราบสถานะของตัวเองอันนี้ช่วยไม่ได้ละจำเป็นจะต้องมาดูดวงส่วนตัวกันเพื่อมาคุยกันนะคะว่าตกลงคุณอยู่ในสถานะไหนกันแน่นะคะหรือว่าคุณอาจจะดูหว่านไปทุกสถานะเลยแล้วก็คุณก็ลองพิจารณาดูว่าคุณตรงกับแบบไหนมากกว่ากันแบบนี้ก็ได้ค่ะคลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆท่านใดสนใจอยากจะดูดวงการงานการเงินมีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหากทำเอาไว้ให้สามารถไปหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ เราจะมาเริ่มต้นการอ่านโหราศาสตร์ไทยกันก่อนซึ่งวิธีการอ่านเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่ามันจะไม่เหมือนกับการอ่านลัคนาแบบที่คุณเคยคุ้นนะคะเนื่องจากว่าคุณไม่มีลัคนาไงเราจะดูจากไพ่ ขอโทษค่ะเราจะดูจากดวงดาวอย่างเดียวเท่านั้นราศีพิจิกนะคะนั่นก็แปลว่าดาวประจำตัวของคุณนะอยู่ตรงนี้ค่ะดาวพระ อาทิตย์ค่ะ คุณจะลัคนาอะไรก็แล้วแต่นะแต่ถ้าคุณเกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมเนี่ยนั่นแปลว่าคุณจะต้องมีดาวพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้อยู่ที่ราศีพิจิกนี้นะคะ เวลาเราอ่านตรงนี้เราจะไม่ได้อ่านภพเรือนและเราจะไม่ได้อ่านพวกดาวปัตตนิดาวตนุดาวปุตตะอะไรพวกนี้นะคะเราจะไม่อ่านแบบนั้นอันนั้นคือภพเรือนตัวนี้เราจะมาอ่านดาวสัมพันธ์ค่ะว่าดาวของคุณเนี่ยมีดาวสัมพันธ์ในตารางเนี่ยในช่วงเดือนตุลาคมนี้มีดาวอะไรมาสัมพันธ์และเกี่ยวพันกับความรักกับคุณอย่างไรบ้างอย่างแรกเลยก็ต้องดูดาวความรักก่อนว่าเขาสัมพันธ์กับคุณยังไงนะคะดาวความรักของทุกๆลัคนาของทุกๆราศีเลยคือดาวพระศุกร์เพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวความรักของโลกดาวพระศุกร์อยู่ในจุดนี้นะคะ เขียนตัวเล็กไปหน่อยอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ดาวตัวตนของคุณอยู่ตรงนี้ดังนั้นนับไป4 1 2 3 4ถือว่าไม่ได้สัมพันธ์กันนะคะอยู่ในจุดที่ไม่ได้สัมพันธ์กันดีอะไรเท่าไหร่นักนะดังนั้นในความรักของคุณในเดือนตุลาคมนี้คุณอาจจะไม่ได้อบอวลไปด้วยความรักอะไรเท่าไหร่สำหรับคนพิจิกนะคะทีนี้มีดาวอะไรที่สำคัญอีกดาวพระราหูคันเล็งคุณเลยโอเคดาวความรักไม่ได้สัมพันธ์กับคุณแต่ดาวพระราหูนี่ ตรงๆเลยยิงตรงมาสู่คุณเลยดังนั้นเนี่ยก็มีโอกาสในเรื่องราวของความรักแบบลุ่มหลงมัวเมาได้บ้างเหมือนกันนะคะหรือมีโอกาสจะเจอความรักดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมาเป็นดาวแห่งเสน่ห์ดังนั้นคุณก็มีเสน่ห์นะคะมีคนเข้ามาชอบคุณนะแต่คุณจะชอบเขาหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องนึงนะคะแล้วก็ ดาวดวงนี้นะคะเมื่อมันเล็งกันแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านความรักเหมือนกันความรักจะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงไปเพราะดาวพระราหูเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ ดาวอะไรอีกนะคะคุณมีดาวที่เขาอยู่เขาเรียกว่าเป็นมุมขนาบนะคะขนาบก็คืออยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่นี้อยู่ข้างหน้าแล้วก็อยู่ข้างหลังดาวที่อยู่ข้างหน้าของคุณในช่วง ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะตรงนี้ก็คือดาวพระเสาร์แล้วก็ดาวพระพฤหัสค่ะดาวพระเสาร์เป็นดาวบาปประเคราะห์นะดาวพระพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์คือดาวดีดาวดีกับดาวบาปเนี่ยมาอยู่ข้างหน้าคุณแต่ตรงนี้เนี่ยมองว่าดาวดีเนี่ยจะมีผลดีให้กับคุณมากกว่านะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าข้างหลังคุณเนี่ยมีดาวดีสถิตอยู่ดาวพระพุธนะคะดาวพระพุธจรเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะก็เลยทำให้คุณมีทั้งดาวพระพฤหัสและดาวพระพุธนะ ขนาบหน้าขนาบหลังคุณอยู่นะคะก็ถือว่าดีทีนี้พอดาวพระพุธย้ายกลับไปนะคะย้ายออกไปอยู่ราศีกันนะก็จะมีดาวพระอาทิตย์มาแทนดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวดีนะคะมาขนาบหน้าขนาบหลังคุณอย่างนี้ดังนั้นคุณมีดาวดีที่มาขนาบมากกว่าดาวเสียดาวเสียคือดาวพระ เสาร์ดาวดวงเดียวเองนะคะอ่านแบบนี้เนี่ยบางทีจะรู้สึกว่าเอาแล้วคำทำนายคืออะไรคืองงนะคะอันนี้อ่านไว้สำหรับให้คุณเข้าใจในเรื่องของดวงดาวว่ามันอ่านเนี่ยแตกต่างกับลัคนานะแต่เดี๋ยวเราสรุปคำทำนายให้ฟังนะคะซึ่งคุณสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะว่าคุณไม่ได้อยากให้อ่านและดาวสัมพันธ์อะไรเนี่ยเอาบทสรุปมาเลยจะได้สั้นๆนะคะเดี๋ยวเดือนหน้าจะได้ทำแบบสั้นๆให้แต่ถ้าคุณเห็นว่ามันเป็นความรู้นะคะอยากจะค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเนี่ยก็คอมเมนต์มานะคะเดี๋ยวเราดูว่าคอมเมนต์แบบไหนมากกว่ากันก็จะจัดแบบนั้นให้กันแล้วกันค่ะสรุปรวมผลรวมก็คือในช่วงเดือน ตุลาคมเนี้ยดาวความรักมันไม่ได้สัมพันธ์อะไรกับคุณเท่าไหร่หรอกแต่ดาวเสียๆมันก็ไม่ได้มาทำร้ายอะไรคุณมากมายอะไรนักแถมยังมีดาวดีด้วยดังนั้นคุณยังสามารถประคับประคองความรักเอาไว้ได้สำหรับคนที่มีคนรักอยู่แล้วหรือมีคนคุยอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องจุกจิกรำคาญใจตามลักษณะของดาวพระราหูที่มาเล็งคุณอยู่นะคะมีเรื่องของความอึมครึมใจอยู่บ้าง ส่วนคนโสดนะคะคนโสดมองว่ามีคนเข้ามาชอบนะแต่คุณอาจจะไม่ได้ชอบเขานี่สิเพราะว่าดาวความรักกับตัวคุณเนี่ยมันไม่ได้สัมพันธ์กันอันนี้คือบทสรุปคำทำนายนะคะ ต่อมาเราจะมาพูดกันถึงไพ่กันบ้างไพ่นี่จะละเอียดเลยนะคะก็ขอให้ฟังให้จบไปเลยนะคะคุณจะได้ข้อมูลที่ละเอียดครบถ้วนค่ะคนโสดสนิทจะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหมนะคะไพ่กับดวงดาวเนี่ยมันสัมพันธ์กันคือเกตอ่านไพ่กับดวงดาวผสมกันดังนั้นเนี่ยคำทำนายมันก็จะออกมาในรูปแบบที่เป็นในทิศทางเดียวกันนะคะคือคุณมีโอกาสที่คุณจะมีคนเข้ามาชอบคุณนะแล้วก็จะเข้ามาแบบเทียวไร้เทียวขื่อเลยนะคะคือจะมาแบบมาเขาเรียกว่าพยายามอะที่จะมาจีบพยายามที่จะมาสานสัมพันธ์พยายามที่จะมาทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาชอบคุณนะมาทอดสะพานให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมาอย่างสม่ำเสมอเลยแต่ปัญหาคือคุณไม่ได้ชอบนี่สิแล้วคุณยังยึดติดอยู่กับความหลังอยู่เลยอะยังยึดติดอยู่กับคนรักเก่ากับความรักเก่าๆนะคะหรือกับอดีตที่ผ่านมา อาจจะเพิ่งผ่านมาหรือบางทีอาจจะผ่านมาเนิ่นนานแล้วแต่ก็ยังยึดติดอยู่กับคนนั้นเลยยังอยากจะเอาเป็นคนนั้นมาเป็น role model ของคุณอะเป็นคนที่ถ้ามีความรักใหม่ก็อยากจะได้แบบคนนั้นอะแบบคนเก่าอะคุณต้องเข้าใจนะว่าคนมันไม่เหมือนกันคุณถ้ามันไม่ใช่คนบางทีคนเก่าคนเดิมป่านนี้เขาก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่ไปแล้วด้วยซ้ำมันไม่มีคนนั้นอีกแล้วก็ได้นะคะหรือถึงมีแต่ว่ามันเขาไม่ได้กลับมานะคะในช่วงเนี้ยดังนั้นเนี่ยบางทีคุณก็น่าจะต้องเปิดใจกับคนใหม่บ้างแต่ก็ดูว่าแล้วแต่คุณนะมองว่ามันมีโอกาสมีคนใหม่เข้ามาแต่คุณอาจจะไม่เปิดใจเนี่ยสิ ต่อมาเป็นคนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะนะคะคุณมีความรักดีๆให้กับคนคุยของคุณคนนี้มากนะแต่มันเป็นความรักที่มันมีแต่ความจุกจิกรำคาญใจมีความนอยนะคะพอได้ไพ่ราชินีถือถ้วยเนี่ยนะคะมีความนอยแต่คุณก็หวังค่ะคุณหวังว่ามันจะดีขึ้นคุณมีความรู้สึกผูกพันคุณรู้สึกว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณน่ะและนี่ก็คือไพ่เนื้อคู่ขึ้นด้วยนะคะแต่มันเป็นเนื้อคู่ที่บางทีมันไม่สามารถจะ smooth ได้ไปตลอดรอดฝั่งหรือว่าสมมติมันจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาไปก่อนนะก็เป็นว่าเป็นทั้งคู่บุญคู่กรรมมาด้วยกันแล้วกันนะคะแต่คุณมีความรักให้กับเขาเต็มเปี่ยมแต่ณตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณจะอยู่นิ่งๆและรอดูสถานการณ์และว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปคุณรู้สึกว่าคุณพยายามมาเยอะคุณอยากให้เขาพยายามบ้างแล้วแล้วเขาจะพยายามไหม ดูว่าเขาก็พยายามนะคะเขาได้ไพ่ The Chariot ซึ่งเป็นไพ่ของคนที่ไม่ยอมแพ้ล่ะเขาก็พยายามแต่ในลักษณะที่เขาต้องการจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เหมือนกันนะคะคือเขารู้นะว่าคุณรักเขาอะแล้วเขา รับรู้ได้ว่าคุณพยายามมามากแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเขาก็อยากจะพยายามบ้างแต่ว่าเขาจะค่อนข้างค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะยังมีความอึมครึมอยู่ในตัวเขาอยู่เขายังไม่เต็มที่ กับคุณนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น อยากจะมีอะไรใหม่ๆ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะคะ ด้วยไพ่เด็ก เด็กถือไม้เท้าเนี่ยเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นอะไรดีๆ เป็นเด็กถือไม้เท้าเนี่ยถ้าพูดในเรื่องการงานคือการริเริ่มโปรเจกต์ดีๆนะคะ แต่มันเป็นการริเริ่มเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยเขาจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆเพื่อคุณ เพื่อให้คุณรู้ว่าเขาพยายามจะเป็นคนดีเพื่อคุณนะ พยายามจะทำให้เสมอคุณ จะทำให้ความรักที่เขามีต่อคุณเนี่ยมันเท่าเทียมกับที่คุณให้เขามา พยายามอยู่ แต่ก็พยายามไปพร้อมกับความอึมครึม ยังไม่ให้ความชัดเจนอะไรกับคุณได้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็ดูว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยคุณยังสามารถที่จะยิ้มได้ ยังยิ้มออกได้ในช่วงเดือนตุลาคม เพราะว่ามันยังมีไพ่ของความหวานแหวว มันยังมีไพ่ของความโรแมนติก มีไพ่ของความหวังเกิดขึ้น คุณจะเริ่มเห็นแล้วว่าเขาพยายามจะทำตัวให้ดีขึ้นเพื่อให้ศีลเสมอคุณนะคะ หรือว่าเพื่อให้ความรักที่คุณให้มาเนี่ย ให้คุณรู้สึกว่าเขาก็ให้คุณกลับไปแบบเท่าเทียมเหมือนกันนะ พยายามทำตรงนี้อยู่นะคะ แต่ว่ามันก็มีจุดนะที่มันมีบางจุดเหมือนกันที่ยังไม่ลงตัวลงรอยกันเต็มที่นัก ยังมีการมีปากเสียงกันบ้างเล็กๆน้อยๆอยู่เหมือนกัน แต่ภาพรวมแล้วคุณสามารถหาความหวังนะคะ หากำลังใจ แล้วก็มีความโรแมนติก มีความฟุ้งฟริ้งชุ่มชื่นหัวใจจากเขาได้บ้างละในช่วงเดือนตุลาคมนี้ และสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องราวของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ ตรงนี้เนี่ยสถานการณ์ความรักก็ ตัวตนของคุณเนี่ย คุณก็คือเขาคือเนื้อคู่ของคุณน่ะ คุณรู้เลยว่าคนนี้คือเนื้อคู่ มันก็เลยทำให้ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะ มันก็ตัดขาดกันไม่ได้ นี่คือไพ่เนื้อคู่ขึ้นนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ความรู้สึกของคุณเนี่ย จริงๆคุณอาจจะมี คุณก็รักเขานะ แต่คุณอาจจะมีเรื่องอื่นที่คุณต้องไปทำ ไปสนใจ คุณอาจจะรู้สึกว่าไปเอาใจไปผูกกับเขาน้อยลง ตามลักษณะที่มันรู้สึกเหมือนกับว่าความรักถ้ามันไปผูกกับเขาเยอะมากแล้วมันเหนื่อย มันก็เลยหาอย่างอื่นทำดีกว่า ลักษณะนี้นะคะ คุณดูมีอะไรทำอ่ะ แล้วพอคุณเริ่มหาอย่างอื่นทำเนี่ย คุณเริ่มไปสนใจอย่างอื่นเนี่ย เขาจะเริ่มคิดได้แล้วว่า เฮ้ย มันเหมือน เฮ้ย เราเคยได้มาเต็มที่มาตลอดเลยนะคะ คุณเคยให้มีแต่ให้มีแต่ให้ เฮ้ย ตอนนี้คุณเริ่มถอยไปหน่อย เขาจะเริ่มคิดได้แล้วเขาจะพยายามมากขึ้นเพื่อคุณนะคะ ก็มีไพ่ของ10ไม้เท้าขึ้นมา เขาก็พยายามที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นแหละ แต่ว่าเขาค่อนข้างจะเป็นคนรักอิสระนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าต้องการอะไรที่มันผูกมัด หรือต้องการอะไรที่มันสม่ำเสมอเนี่ย บางทีนะเขาให้กับคุณไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นไพ่แบบเนี้ยนะคะ คือเป็นเด็กอะ เป็น The Fool นะคะ ยังมีความเอาแน่เอานอนอะไรกับเขาไม่ได้อะ แต่ใจเขาเนี่ยเขารู้แล้วนะ ว่าเขาควรจะต้องทำดีกับคุณให้มากกว่านี้ แต่ความพยายามของเขายังเป็นแบบเด็กๆ คือบางทีก็มา บางทีก็หายเหมือนกันนะคะ เขารักอิสระมากๆ แล้วก็มันอยู่ในชื่อเด็ก เนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่ เขายังไม่ได้พร้อมที่จะมี commitment แต่เขาดันมามี commitment กับคุณไปแล้ว เนื่องจากเขารู้ว่าเขารักคุณ เอ้ยขอโทษค่ะ เนื่องจากเขารู้ว่าคุณรักเขา เขาก็เลยไม่อยากจะปล่อยคุณไป แต่เขาก็ไม่ได้พร้อมอะที่จะไปมี commitment อะไรกับคุณ ดังนั้นมันก็เลยอยู่ในจุดที่ว่าเขาต้องพยายามเยอะเพื่อจะทำให้ความรัก เพื่อจะทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มได้ ทั้งๆที่เขายังไม่พร้อมที่จะอยู่ในสถานการณ์มีความรักนี้ บางคนแต่งงานกันไปแล้วเลยนะ แล้วเขาเพิ่งมารู้ตัวว่าเขายังไม่ได้พร้อมจะมีชีวิตคู่อ่ะ เขายังต้องการความอิสระ ต้องการความโสดอยู่ แต่เขาก็รักคุณนะ มันมาทรงเนี้ย แล้วตอนนี้เขาก็พยายามที่จะทำเพื่อให้อย่างน้อยคุณได้รู้ว่าโอเคอ่ะ เขาพยายามแล้วนะ โอเคอ่ะ เขารักคุณนะ อยากให้คุณรู้ตรงนี้ แต่คุณต้องเข้าใจเขานะว่าเขาต้องการอิสระด้วยประมาณนี้นะคะ ทีนี้ในเรื่องของบทสรุปความสัมพันธ์นะ ความรักของคุณต้องกับเขาเนี่ยต้องใช้ความเข้าใจอย่างมากเลย ไพ่พระขึ้นมา2ใบเลยนะคะ มันจะไม่ใช่ความรักที่หวานแหวว มันจะไม่ใช่ความรักที่มุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งกัน แต่มันเป็นความรักที่เป็นคนโตแล้วนะคะ ที่เข้าใจ ที่พยายามจะทำดีต่อกันในแบบของพรหมวิหาร4 คือมีความเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขานะคะ ต่อกัน คืออะไรที่ทำดีให้กันได้ทำนะคะ แล้วก็คาดหวังต่อกันน้อยลง คุณก็คาดหวังเขาน้อยลงแล้ว เพราะคุณเริ่มไปใส่ใจอย่างอื่นนะคะ เขาก็อยากมีอิสระ แต่เขาก็รู้แล้วว่า เฮ้ย การมีอิสระของเขาบางทีมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนถอดใจอ่ะ เขาก็เลยพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้น แต่ก็ดีขึ้นในลักษณะที่เขาก็ยังอยากรักอิสระของเขาอยู่นะคะ แต่ความสัมพันธ์อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดมันก็เป็นไพ่10เหรียญ ซึ่งเป็นไพ่ของการที่ยังไงคุณก็รักษา คุณและเขาก็รักษาความรักความสัมพันธ์ไว้ได้ ยังมีความสมบูรณ์แบบในความรักของคุณอยู่ ในแง่ของไม่ว่าจะเป็นแฟนกันเฉยๆ หรือเป็นในแง่ของการเป็นคนรักแบบชัดเจนแล้วนะคะ ยังสมบูรณ์แบบอยู่ ยังมีสถานะที่ชัดเจน คนอื่นๆมองเข้ามาแล้ว คุณก็ยังเป็นคนรักที่เหมาะสมกันนะคะ เป็นเนื้อคู่ที่ดีต่อกันอยู่ค่ะโอเค นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะ สุดท้ายนี้ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวเกตรับดูแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้แล้วเป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้ รบกวนเข้าไปอ่านกันก่อน แล้วถ้าสนใจก็ค่อยทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ